ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Sea of Radiation แปลตรงๆตัวก็ทะเลแห่งรังสี ซึ่งเกมนี้เนี่ยมันเป็นเกมเอาชีวิตรอด คล้ายๆกับเหมือนเกมเว็บ ปลาใหญ่กินปลาเล็กประมาณนั้น แต่อันนี้ไม่ใช่ วันนี้แปลกใหม่กว่านั้นก็คืออ่าถ้าเราเล่นไปเรื่อยเนี่ย มันจะกลายพันธุ์ มันจะมีอุปกรณ์ของต่างๆ กินไปเรื่อยมันก็จะมีของปลดล็อกมาให้เรา ซึ่งของแต่ละอย่างเนี่ยมันจะมันจะเป็นแบบว่าเป็นอ่าชิ้นส่วนกลายพันธุ์ของปลาในท้องทะเลไม่ว่าจะเป็นอ่าหนวดปลาหมึกขากุ้ง ปากฉลาม ครีบฉลามอะไรประมาณเนี้ยและเราต้องอยู่รอดให้ถึง สิบ นาที มาดูกันที่ว่าเราจะอยู่รอดได้ถึง สิบ นาทีหรือไม่ เจอกันในตัวเกมเลยก็แล้วกันนะครับ เปิดมาแล้วก็จะเลือกปลาเรามีแค่ เรามีแค่ปลาตัวเดียว เรามีแค่นี้ ถ้าเรามีเราก็สามารถกดได้ แต่ว่าเราไม่มีเลยกดไม่ได้ เรามีแค่ปลาตัวนี้ตัวเดียว เข้าสู่ในตัวเกมมันบอกว่าเอาชีวิตรอดในสิบนาทีเห็นไหม เราก็จะมีหลอดเลือดให้เห็น แล้วก็ speed เราสามารถกด speed ได้ไปเป็นลองดูดีกว่า เปิดมาใหม่เราก็จะเป็นปลาธรรมดา เราก็ไปหาตอดชึบ ตอดชึบ ตอดชึบแบบนี้ เราก็จะกินเนื้อ มันจะยากขึ้นเรื่อยๆนะ เวลาก็เหลือ ตามนั้นเลยเวลาอยู่ตรงอ่าด้านบนน่ะ ตรงแถบอัปเกรด เนี่ยเราก็จะได้อ่าเซตมาแบบนี้ เราต้องรู้นะว่าเราจะได้อะไร อย่างเช่นอันเนี้ย อันนี้เหมือนจะเป็น perk อ่ะ เป็น perk เป็นพลังแฝงเพิ่มเติม มันก็จะมีบอกอยู่ว่ามันทำอะไรได้บ้าง แต่มาเราเลือกกันนี้ดีกว่า เราต้องรีบรีบเติบโต ถ้าเติบโตช้า มันจะสู้ตัวอื่นไม่ได้ เพราะว่าถ้าหากตัวอื่นมันแข็งแกร่งกว่าเราเราอยู่ลำบาก นี่ไง เราปลดล็อกชิ้นส่วนมาแล้วเห็นไหม ปลดล็อกชิ้นส่วนเลือกมา ใส่ตรงไหนดีนะ ด้านข้างเหรอตรงคีบซ้ายนี่ไง ก็จะเป็นปลาสามเฮ้ยปลาสองหัว จุบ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  มันเริ่มทำลายกันแล้วตอนนี้ มันจะมีตัวใหญ่ด้วยนะ ชุบ ชุบ เราต้องระวังด้วย โอเค เลือกอะไรดีอ่ะ เฮ้ยอันนี้ดีกว่า damage เพิ่มขึ้น ชุบ โอ้ damage สูง แข็งแกร่งขึ้นละ แบบนี้ นี่แน่ อย่าอย่าอย่ามาแย่งฉันนะ คือปลดล็อกอีกแล้วว่ะ นี่คืออะไรอ่ะ หนวดปลาหมึกเหรอ ใส่ตรงไหนดีอ่ะหนวดปลาหมึก อ่ะใส่หลังแล้วกันเอาเอ้ยใครใคร ใส่ไว้เผื่อมีคนอยากจะเข้าหลัง เพื่อไม่ให้คนควันอุ้ยนี่ตัวใหญ่จังวะ ไอพวกกล้ามปูเออผมไม่เคยผมไม่เคยได้กล้ามปูนะเว้ย ได้แต่ขาปู อุ้ย ใส่ฝั่งนี้ เป็นสามหัว นี่แน่นี่แน่ damage ยี่สิบหกแล้วนะ มาเลยน้องมาเลยน้องโหวิ่งชนก็ตายอ่ะแค่วิ่งชนก็ตาย นี่แน่นี่แน่ ไอตัวใหญ่เราล้มได้ไหมวะ ลองเข้าหลังดีกว่าวะมันจะตายแล้วอ่ะสวยล้มได้ว่ะ อะไรอีกอะ ใส่ damage ดีกว่า นี่แน่ damage เพิ่มขึ้น ที่อะไรวะเนี่ย อันนี้คือ cooldown ลบสิบ speed บวกสิบห้าเอา นี่แน่ นี่แน่ speed มี speed มีอ้าว ปลดล็อกอีกแล้วว่ะอะไรอ่ะเนี่ย cooldown ลบยี่สิบ แลกกับเลือดเหรอ อันนี้ cooldown บวกสี่มันคืออะไรอ่ะ ลองดีกว่า นี่แน่ นี่แน่ มันคืออะไรวะเริ่มเริ่มมาเมื่อกี้ เห็นไหมปลาแต่ละตัวมันเริ่มกลายพันธุ์แล้วอ่ะ ถ้าเรากลายพันธุ์ช้าเนี่ยอันนี้คืออุ้ยเหมือนจะเป็นดูดเลือดปะวะ เออมันจะเป็นดูดเลือดถ้าเรากลายพันธุ์ช้าเราจะสู้ตัวอื่นไม่ได้เว้ยเห็นไหม นี่แน่นี่แน่สวย เพิ่มความแข็งแกร่งโอ้ถึกขึ้นละ มา เราถึกขึ้นนี่แน่นี่แน่ damage เอา damage ดีกว่าเพื่อเพื่อ อะไรวะ อันไหนจะเข้าหลังจะเข้าหลัง <laughs> เจออยู่จะเข้าหลังไอ้นี่ นี่แน่ใครจะเข้าหลัง เออว่ากันคนเข้าหลัง กันคนเข้าหลังเราก็ใส่ด้านหลังเลยแล้วกันนะกันคนเข้าหลังไงกันคนเข้าหลัง มาเลยมาเลย เรามีสามปากแล้วนะ มันอยู่ได้ยังไงวะเนี่ยสามปาก โอ้ cooldown speed บวกสิบห้า แลกกับเลือดน้อยลงอ่ะได้อยู่หรอก ชุบชุบชุบ ชุบนี่แน่ ไม่มีปุ่มอื่นให้กดไหมวะมันตัวอะไรได้บ้างอ่ะ อะไรอีกอะ stamina บวกหกสิบโอ้สวย ให้มันคงทนหน่อย ชุบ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  ไหนวะ กัดกันสนุกกันเอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยรอบด้านเลยมาเรามีปากรอบด้านโอ้โหตัวใหญ่ชะมัดเลย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเรายังไม่พร้อมไฟกับมันมันใหญ่เกินไปอ่ะ ใส่ตรงนี้เป็นสี่เรียบร้อยนี่นี่ นี่แน่เราต้องระมัดระวังด้วย เราไหวไหมวะ อะไร ไหวไหว ไหว อุ้ยไหวก็แย่ละไม่ไหววะไม่ไหววะ เอ่ออะไรดีอะไรดีอะไรดีอะไรอะไรดีอะไรดีเอาอะไรดี ไม่ไหวไม่ไหวต้องรีบเพน เออเออเออสวย ไม่ไหวว่ะ มันใหญ่มากมันก็แรงด้วย อย่าลืมสังเกตเลือดตัวเองนะเลือดเรามันจะหมดหมดมันมีหมดไวอยู่นะ มันหมดไวอยู่เลือดเราอะต้องระมัดระวังด้วย นี่แน่ใครจะมาใครจะมา ใครจะเลือดครึ่งหลอดแล้วอ่ะ อ่าอันนี้อะไรวะ มันคืออะไรอ่ะ mutation refresh มันคือแปลว่าอะไรนี่ นี่ stamina แลกกับความเร็ว เอาเหรอเอาเหรอฮะเลือดไม่เต็มจะเอาเหรอ ไอ้นี่เอาเอาเอาเลือดไม่เต็มจะเอาไอ้นี่ หืม ได้อะไรอีก อ่าเสริมแข็งแกร่งใส่ด้านหน้าด้านหน้าเลยด้านหน้าเลยเสริมความแข็งแกร่งเสริมความแข็งแกร่งอีกหกนาทีหกนาที โอ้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 โดนลุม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  อย่าลุมดิวะอย่าลุมอย่าลุมไม่ไหววะไม่ไหวอุ้ยเกือบไม่ไหวแล้ว อะไรอ่ะอะไรอ่ะ อ๋อ damage ลบสิบห้าแลกกับอะไรวะน่ะมันคืออะไรอ่ะ ต้องหาเลือดโดยด่วนโอ้ฝั่งนี้คืออะไรวะเนี่ยโคตรเถื่อนเลยอ่ะ โอ้โอ้ปูโหดปูโหดมาก จริงๆปูโคตรโหดเลย เฮ้ย เริ่มกลายเป็นปูแล้วเหรอ โอ้ปูแม่งโคตรเก่งเลยน่ะ ตอนนี้คืออะไร ใส่ไว้ตรงหาง <laughs> เฮ้ยมาใส่ซ้ำได้ไหมวะมีหอยด้วยเว้ย หอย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  มันมีหอยด้วยเลย กินหอยได้ด้วยกินหอยได้ด้วย มันเลือกซ้ำกันได้ไหมอ่ะ อยากเลือกซ้ำกันนะมันเลือกได้ไหมอ่ะ อันนี้มันต่างกันตรงไหนเนี่ยไอ้สองอันเนี่ยเอาอันนี้ละกันอันนี้กันโอ้ ไอปูไอปู เริ่มเป็นปูแล้วเริ่มเป็นปูเริ่มเป็นปูเริ่มเป็นปู โอ้ ไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ยไหวเปล่าไหวไหวไหวนะไหวไหว เลือกใส่ตอนทีวะ อ๋ออัปเกรดได้ โอเคมันสามารถอัปเกรดได้ด้วยแหละ อัปเกรด โอเคอัปเกรดไป มา ไหวไหวไหวอยู่แล้วเราไหวอยู่แล้วเราเก็บ stamina ไว้หนีดีกว่าวะ อ่ะนั่นแน่นั่นแน่ อัปเกรดได้ สามดาวแล้วอ่ะ ไปสองดาวแล้วอ่ะ เอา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 เลยใกล้ใกล้ครึ่งทางแล้วใกล้ครึ่งทางแล้ว โอ้โอ้ระวังระวัง ระวังเลือดหมดระวังเลือดหมดเอาเอาเอาใคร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  โอ้ตัวใหญ่เต็มเลยว่ะตัวใหญ่เยอะมากเลยอ่ะฝั่งนั้นอ่ะ สวย อะไรอีกวะ อ่าบวกสิบเปอร์เซ็นต์ speed ลบสอง นี่คืออะไรวะเดี๋ยวลองดูดีกว่าวะ มันส่งผลอะไรอ่ะ รีเฟก มันคืออะไร ส่งผลอะไรอะไรอะไรโอ้ยโอ้ยมันปล่อยวงอะไรออกมาวะ เราเจ็บมากเลย เรียบร้อยอะไรวะเนี่ย เอานี่ดีกว่า <laughs> โอ้โอ้ โอ้มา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 ดิวะมาดิมาดิ เราต้องแข็งแกร่งขึ้นไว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 แล้วเก็บ stamina ไว้ก่อน มาวิ่งไปเฉยอะไรเราเฮ้ยใครใครใคร โอ้เยอะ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  กล้ามปูไม่เอาดีกว่า เอาเราเน้นระยะประชิดอันนี้มันเน้นตีไกลได้นะนี่ตีไกลได้ ไม่ใช่ไกลหรอกกลางๆอ่ะกลางๆก็คือศัตรูประชิดตัวยากอะไรประมาณนั้นแต่เราเน้นระยะประชิดดีกว่าคุ้มไหมเนี่ย โอ้ดูไอ้นั่นดิ ดูหนวดปลาหมึกมันดิ โอ้เริ่มมัวแล้วเริ่มมัวแล้ว เริ่มมัวแล้วอยู่รอดได้ไหมเนี่ยเราเนี่ย โอ้โอ้โอ้โดนตอดเลือด ใครมันปล่อยวงเลยออกมาวะ สวย สามดาวแล้วทีเนี้ย สบายละ มันเจอสามดาวไป มันอัพได้อีกไหม ผมเพิ่งรู้ได้ว่าอัพได้ด้วย โอ้โหโอ้โหตัวตัวล่างตัวล่างนั่นดิ ตัวล่างตัวอะไรวะน่ะ สวย เอาอะไรอีกอะ speed ลบสองเหรอเอานี่ดีกว่า อะไรก็ได้ให้มันไม่เป็นผลเสียกับเราอะ เหลือสี่นาทีแล้วนะ รอดเป็นรอดรอดไม่รอดโอ้โหเจ็บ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 โอ้ลุมเหรอมาเลยครับมาเลยชอบลุมอยู่แล้ว ชอบลุมอยู่แล้ว ผมชอบลุมอยู่แล้ว วะ speed ลบสิบสอง stamina เพิ่มไม่เอา เอ่อ ไม่น่าเลือกมาเลยเนาะ มันเต็มมันเต็มแค่สามดาวเอง เปลี่ยนได้ไหม โอเคเปลี่ยนได้ มามาโอ้ เราสู้ได้ไหมน่ะเราไหวไหมน่ะโอ้ภาพมัวภาพมัวภาพเริ่มมัวละภาพเริ่มมัวละ เอานี้ดีกว่า ไม่ไหวแล้วว่ะ ภาพเริ่มมัวแล้วว่ะ โอ้ตัวใหญ่ด้วย คือ เราอยู่ไหนวะเนี่ยอันไหนตัวเราวะอ๋อนี่ไงตีกระปูอยู่ ตีกระปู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  โอ้ไม่ไหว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  โอ้ แพ้ปูว่ะแย่โดนล้อมละโดนล้อมละเราเราโดนล้อมทำไงดีทำไงดีโดนล้อมโดนล้อมโดนล้อม ทำไงดีไม่นะโดนล้อมออกจากวงล้อมให้ได้ก่อน ชุบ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  ค่อยๆพาข้างนอกอย่าเข้ามุมนะอย่าเข้ามุมเข้ามุมนี่ไม่ได้เลย โดนล้อมตายเนี่ยมา กัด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 โอ้ตัวนั้น ยังไงดีวะเรา ลองเปลี่ยนไหม ไม่ดีกว่าว่ะ เราพอไหวอยู่เราพอไหวอยู่ ไอ้ปูนี่มันตามมาจริงนะเอาดิ เอาดิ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  เอาดิ โอ้ มาเลยครับมาเลยครับมาเลยครับ มาเลยครับ เรามีสามมาแค่เดียวเองที่เหลือก็สองดาวกับหนึ่งดาวไอ้เปลือกหอยมัน กินไม่ได้เลยแค่ชนเฉยๆ กินหอยดีกว่าเฮ้ย อะไรวะน่ะ โอ้โหตัวใหญ่มา เอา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  กัดให้หมดกัดให้หมด ไอ้พวกไอ้พวกตัวเล็กนี่เราไม่ต้องกังวลเราสู้ได้อยู่แหละ แต่ตัวใหญ่ไม่ไหวจริงๆอ่าฮ่า ชุบ อัปเกรดหน่อย อัปเกรด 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 จะเพิ่มเลือดอะเลือดเราแค่สามร้อยสามสิบสามเอง จะเพิ่มให้เยอะกว่านี้ มันจะไฟกับมันได้ อุ้ยอุ้ย อ๋อติดใต้ติดชายฝั่งซะ โอ้ยังใหญ่เลยอะอีกสองนาที กัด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 แทะให้หมด แทะให้หมด แทะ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 ให้หมด ต้องอ้อมเอาอะมันไล่เราอยู่นั่นน่ะ โอ้แต่ไม่น่าใช้เปลืองมากเลยครับ เอาอะไรดี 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 armor บวกสี่ป้องกันบวกสี่เหรอ damage เพิ่มขึ้น speed ลดลง โอ้ไม่ได้เสียกับเสีย speed ลดลง ใครอยากได้วะ เขาต้องการความเร็วอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ กัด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  มืด โอ้สภาพอากาศเปลี่ยน ไม่นะ โอ้ไม่นะสภาพอากาศเปลี่ยน เดี๋ยวมืดเดี๋ยวสว่าง จะตายไม่ได้นะเนี่ย โอ้ไปไปไปแยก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 โอ้ชิบหายโดนล้อมชิบหายโดนล้อมโดนล้อมโดนล้อมเหรอ นี่แหละที่เขาเรียกว่าหมาจนตรอก you know อะไรดีอะ อะไรดีอะไรดีอะไรดี อันนี้แล้วกัน อุ้ยเกือบตายอีกมั้งเนี่ย ไม่ไม่อยากรู้ว่าตรงนี้มันติดได้เว้ยภาพกลับมามัวอยู่แล้ว อีกหนึ่งนาทีเท่านั้นนะ รอดไหมเนี่ย โอ้ มามาคือตัวใหญ่ไม่บนไอ้ปูไอ้ปูปูเราสู้ปูไม่ได้เราสู้ปูไม่ได้ มาเดี๋ยวครับ มาเดี๋ยวครับ กัดกัด อันนี้ เอ้าอัปเกรดได้ด้วยเหรอ อัปเกรดยังไงอะ ผสมกันเหรอ โอ้ตะลุมบอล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 กัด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 เรามีดูดเลือดอยู่เราไม่ต้องกลัว กัดกัดกัด วนมาทางเดินไปแล้ว <laughs> ผมว่าทางเดินเอาเอาเป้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 าตาย โอ้สภาพอากาศจำแย่แล้วตอนนี้ มาเลยครับมาเลยครับ ไอ้พวกปลาเรืองแสงนี่คือปลาอะไรอ่ะโอ้ใช้ stamina เปลืองมาก ยิ่งยิ่งโตยิ่งอืด โอ้ ไอปลาเรืองแสงอันตรายมากปลาเรืองแสงอันตรายมากๆผมบอกแค่นี้แหละ เราต้องระวัง อย่าไปโดนมันนะโคตรเจ็บเลยอ่ะเราต้องระวัง ผมโดนมาแล้ว <laughs> เลือดลดรัวๆเลยมันตามเรามาอยู่ <laughs> อีกสิบวิเท่านั้น ไม่นะ อย่าตามมามันตามมาทำไมอ่ะ ห้า สี่ สาม สอง เย้ รอดเว้ยเว้ยพวกตัวนี้มันมันแรงมากเลยน่ะโดนตบเดียวตายได้เลยเนี่ย เลือดลดอย่างไวอ่ะแล้วมาเยอะด้วยประเด็นน่ะมันมีตัวอื่นมันปลดล็อกตัวอื่นได้ยังมันยังไม่ปลดล็อกตัวอื่นเลยทำไงดีวะมันซื้อยังไงอ่ะ ไม่ให้ซื้อไหม มันไม่มีให้ซื้อหรอ อุ้ยแย่ชะมัด มันซื้อยังไงอยากซื้อนะ โอ้เสียดายจังซื้อไม่ได้ โอ้เกมเอ้ย